พูดถึงการเมืองภาพรวมนะดูตัวเลขกันหน่อยคุณผู้ชมคะตัวเลขที่ทำให้เรา ฉุกคิดกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้คุยกับคุณสุทธิวัฒน์หลังไมค์นะว่านี่เราอยู่กับพลเอกประยุทธ์มา7 ปีกว่านะ
7 ปีกว่าฮะ
แป๊บเดียวเองนะเหมือนจะแป๊บเดียวนะคะหรือบางคนจะบอกว่ามันนานมากก็ได้นะคุณผู้ชมคะดูตัวเลขกันหน่อยนะคะในรอบ2
ฮะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคณะรัฐมนตรีคณะที่62ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอายุ67 ปีเป็นนายกเนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งมาแล้ว2 ปีกว่าถูกอภิปรายในช่วง2 ปีกว่าเนี่ยนะคะไม่ไว้วางใจนะคุณผู้ชมนะ3 ครั้ง ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้ว3 ครั้งแต่ก็ผ่านมาได้ทุกครั้งนะคะมากน้อยแล้วแต่นะคะตอนนี้เหลือเวลาในสมัยการเลือกตั้งนี้อีกประมาณ1 ปี 10 เดือนถ้านับเวลาจนถึงปัจจุบัน ทีนี้ลองย้อนกลับไปคุณผู้ชมอย่างที่ดิฉันบอกไปแล้วแต่ความรู้สึกของคนค่ะบางคนบอกว่านานจังบางคนบอกว่าแป๊บเดียวเองแล้วแต่นะแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแล้วมากถึง7 ปี 11 วัน ซึ่งก็รวมช่วงแรกในวันที่ 24 สิงหาคมปี 57 จนถึง 9 มิถุนายนปี 62 ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะคะนั่นหมายความว่าถ้าไล่เรียงดูแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคุณผู้ชมดำรงตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรียาวนานที่สุดเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยจากจำนวนทั้งหมด 29 คนและคุณผู้ชมสิ่งที่น่าสังเกตนะตั้งข้อสังเกตนิดนึง5 อันดับที่เรามาให้ดู4 อันดับแรกเป็นทหารทั้งหมดค่ะ เป็นทหารทั้งหมดนะนี่นะคะพลเอกประยุทธ์เราอยู่อันดับ 4 และอันดับที่ 5 ก็คือคุณชวนหลีกภัยนะคะนี่เป็นนักการเมืองพลเรือนธรรมดานะคะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยเป็นทหารทั้งนั้นเลยนะคะ